ครับสบายดีหรือว่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะ มาพบมาพ้อกันเช่นเคยนะกับบ่าวบอยบ้านนาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวบอยจะพามาอัปเดต การหว่านหอมป้อมของบ่าวบอยเนาะหลังจากที่บ่าวบอยได้หว่านแล้วก็ปกเฟืองไป มาฮอดมื้อนี้ก็ เป็นมื้อที่10เนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิมาเบิ่งว่ามันออกบ่ ออกงามหรือว่าออกที่ออกหยัง หรือว่าจั่งใดก็ เป็นตาได้เรื่องบ่พี่น้องเนาะ การหว่านหอมป้อมของบ่าวบอย บ่าวบอยพาไปเบิ่งเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ข้างหลังบ่าวบอยนี่เดี๋ยวบ่าวบอยพาไปเบิ่งเนาะ นี่ แต่ว่าออกดีอยู่พี่น้องเลย อยู่เขียวลมแรมแม่นเบิดพี่น้องนะ บ่าวบอยสิบ่เน้นทีเนาะพี่น้องเนาะ สิเน้นอ้าวห่างแหน่น้อยหนึ่ง แม่นเนี่ยอยู่เขียว ออกได้ตามที่เฮาหว่านอยู่ นี่ ป้อมบ่าวบอยพี่น้อง โอเคอยู่เนาะ ออกงามอยู่พี่น้องเลย เป็นจั่งใดพี่น้อง งามบ่พี่น้องออก บ่ทีบ่ห่างพี่น้องเพื่อมันต้นมันใหญ่เนาะนี่ เบิ่งคือว่าทรงอยากห่างแต่ว่าสำหรับ บ่าวบอยเองว่าบ่ห่างนะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้อง เบิ่งหน้านี่ พ่นขึ้นเนาะ พ่นแด่ขึ้นแด่บ่ขึ้นแด่นะ ซ้ำไปเลยพี่น้อง อัปเดตไปทีละขั้นตอนเนี่ย ไปไป ไป งัวของบ่าวบอยบ่ออกแรงครับพี่น้องเอ้ย นี่ละสวนเฮานะมี3ไร่พี่น้อง บ่าวบอยเฮ็ด บ่าวบอยไปหดผักก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ละออกประมาณนี้แหละ ป้อมของเฮาน่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้บ่าวบอยเด้อเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ ถือว่า บ่าวบอยก็ได้หดผักเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ เสร็จสิ้น อัปเดต การหว่านหอมป้อมนะพี่น้องเนาะ จังไดก็ขอ พ่อแม่พี่น้องฝากกดติดตามให้บ่าวบอยเด้อเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องบ่าวบอย ในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ช่องเล็กน้อยๆขอฝากเลยเด้อเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ วิธีการ เฮ็ดนานผักของบ่าวบอยนะพี่น้องเนาะ นี่ ก็ได้หดเป็น แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็มีเท่านี้เนาะ บ่าวบอยขอ กล่าวคำว่า ลาก่อนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อเนาะพี่น้องเนาะ